งตูลุงตูเอฟซีถามมาว่าอยากดูวิธีเช็คความร้อนของเบ้าหน่อยเช็คไม่ถูกอ๋อวิธีเช็คความร้อนของเบ้ามันคุกทำไ,ไมก่อนหย่อนแป้งใช่ไหมใช่เช็คไม่ได้เช็คไม่ถูกใช่ไหมว่าความร้อนของเบ้าแบบไหนที่พร้อมหย่อนแป้งใช่ไหมใช่เลยอ่าได้มามามา,มา,มา,มาดูเลยพอดีลุงตู่ๆๆกาลังเปิดเตาด้วยนะดูเลยดูนะเดี๋ยวให้ดูวิธีเช็คง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆแบบเป็นๆง่ายๆเลยนะถ้าแบบเนี้ยมือใหม่ไม่รู้ใช่ไหมนี่เลยให้ใช้น้ำแบบนี้นะกระบอกฉีดแบบนี้ใส่น้ำลงไปแล้วดูนะน้ำเปล่าพอนะให้ฉีดไปที่เบ้าแบบนี้เห็น ให้ดูที่ขอบตรงนี้นะดูขอบตรงนี้นะในเบ้าในหลุมเนี่ยอย่าดูมนะดูที่กอบตรงนี rain, <c oughs> Here, well, ้ด anyway, ูดูดูดูนะเห็นน้ำไหมเห็นน้ำวิ่งไหมาน้ำวิ่งเป็นเม็ดแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้ำวิ่งไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยนี่คือความร้อนที่พอมนต์แป้งถ้าแบบเนี้ยถ้าเป็นไม่แบบนี้ค่อยๆแห้งเนี้ยแสดงว่าแสดงว่าความร้อนด้ที่แบบนี้เพื่อนๆก็หยอดแป้งได้เลยแต่ถ้าหยอดแป้งมแล้วเอ้ยถ้าฉีดน้ำไาแล้วเนี่ยยังช้าๆแล้วแห้งเร็วๆอย่างนั้นคือเบ้าร้นจัดเกินไปอย่างนั้นหยอดแป้งไม่ได้นะความร้อนหยอดแป้ง น้ำต้องวิ่งเป็นเม็ดค่อยๆแห้งแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้หยอดแป้งได้เลยเพื่อนๆดูแล้วไปทําตามได้โอเคไหม